สวัสดีจ้าคน สวัสดีนะคะ วันนี้ดาก็อยู่ในป่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดาก็แวบเข้ามาป่าก่อน ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ เพื่อนๆ จ๋า มาดูนี่ค่ะเพื่อนๆ จ๋า มาดูไอความเจริญเติบโตของต้นเฟิร์นนะคะ ต้นเฟิร์นแถวบ้านดาจะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์ที่ดาไอคิดว่าอาจจะทานไม่ได้นะคะ แต่ว่าดาก็อยากเข้ามาดู คือชอบเข้าป่าค่ะ มาดูเห็ดด้วย แต่ว่าเห็ดยังไม่ออกนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็เลยมาดูไอ้ต้นเฟิร์นนะคะ พาเพื่อนๆ มาดูเฟิร์นนะคะ ความจริงเฟิร์นแถวบ้านดาจะมีเฟิร์นแดงด้วยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ ที่เขาขายตามร้านขายต้นไม้จะขายแพงมากเลยเพื่อนๆ จ๋า แต่ว่าเวลามาเข้าป่านี่เราจะเห็น เฮ้ย เกิดเยอะแยะเลยในป่า ทำไมเราต้องไปซื้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวดาก็จะพาชมต้นเฟิร์นสักคลิปนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับดานะคะ โดยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เป็นมาดามบ้านๆ มาดามจนๆ ชีวิตง่ายๆ ในอเมริกาเนาะจ้ะเนาะ เป็นแง่มุมอีกชีวิตหนึ่ง อีกแง่มุมหนึ่งของมาดามจนๆ ที่บ่โก้บ่หรูเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เข้าป่ากับปากแดงจักหน่อยก็อยากงามเนาะ เป็นผู้หญิงก็อยากสวยแม่นบ่จ้าเพื่อนๆ จ้า แล้วเฮามาเบิ่งเฟิร์นนำกันเนาะจ้าเพื่อนๆ จ้า ไทยปนลาวก็อย่าสุว่านางอันกระแดะเด้อจ้า <laughs> ก็จั่งซี้ล่ะจ้า ไทยปนลาวแน่เนาะจ้า เพื่อผู้เพิ่นฟังลาวบ่เข้าใจเนาะจ้า โอเค มาเบิ่งต้นเฟิร์นนำกันจ้า กำลังงามแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้า นี่คือต้นเฟิร์นเนาะจ้า ที่เฮามาเบิ่งอันอาทิตย์ที่แล้วนั่นน่ะ เพิ่นยังอันหอมแต่แตกเนาะ ช่วงนี้เพิ่นยาวเพียงหัวเข่าแล้วเพื่อนๆ จ้า ไอ้กอนี่สมบูรณ์หลายเนาะจ้า หากแม่นคนจะก้นไปขายนี่ เขาจะกะก้นไปใส่กระถางขายได้เด้จ้าเพื่อนๆ จ้า แต่ว่าไอ้ตามกฎหมายกะ เพิ่นกะอนุรักษ์เนาะจ้า เพราะว่านี่เป็นป่าสงวนของมหาวิทยาลัยเนาะจ้า โดนๆ เพิ่นก็สิมีการไอ้เฮ็ดไอ้โปรแกรมไอ้พาทัศนศึกษาเนาะจ้า พาคนมาเลาะป่า แต่ว่าสำหรับนางน่ะมาจอบๆ บ่ไปนำโปรแกรมเขาเนาะจ้า ไอ้เพิ่นจะเกิดเยอะแยะเลยจ้า อันช่วงตรงนี้นั่นน่ะเป็นป่าน้อยของป่าเฟิร์นเนาะจ้า ไอ้ก็จะเห็นว่ามีสมุนไพรหลายชนิดหลายอย่างหลายสิ่ง ที่เห็นใบมุ่นๆ หน่อยๆ นี่ก็คือผักเสี้ยนเด้อจ้า กำลังเกิด แต่ว่าเพิ่นบ่ทันงามเนาะจ้า จักหน่อยเพิ่นก็สิงามอวยสวย ปีกายนี่งามจนได้อดใจบ่ไหว มายามใดก็ไอ้เก็บไปเฮ็ดส้มเนาะจ้า ก็จะเห็นเนาะจ้า นี่คือต้นเฟิร์นเนาะจ้า ต้นเฟิร์น อันนี้ก็คือไอ้ จะเอิ้นว่าผลของไอ้ต้น บ้านเฮาเอิ้นหยัง ต้นสนเนาะจ้ะ สนขาวเนาะจ้ะ ไอ้บางคนเพิ่นก็จะไปเฮ็ดเป็นไอ้ไม้ประดับ เป็นไอ้พืชประดับเนาะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นมีหัวทางการไอ้เฮ็ดของสวยๆ งามๆ แต่ว่านางบ่มีศิลป์ทางนั้นเนาะจ้ะ อันนี้ใบเพิ่นก็จะเริ่มแตกออกแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ไอ้ก็สิมีจุดใหญ่กว่านี้เนาะจ้ะ ป่าทางนั้นก็เป็นป่าสนเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ป่าทางนี้ก็อันเป็นป่าสนผสมเนาะจ้ะ ก็สิมีป่าหลากหลายสายไอ้พันธุ์ต้นไม้พืชต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นใบเพิ่นกำลังแตกขึ้นเนาะจ้ะ ช่วงนี้อากาศหนาวหนาวเด้อพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเนี่ย สูง แต่ว่าอันเฟิร์นนี่เพิ่นทนหนาวได้เนาะจ้ะ คันแม่นหิมะบ่ตกอันจริงหลายๆ หนักๆ เพิ่นก็โอเค เบิ่งเพิ่นกำลังงามสลอนขึ้นมาเนาะ เพราะว่าอันที่บ้านดาปลูกพริกไว้ แม่พริกดาแล้วยุบเบิดเพื่อนๆ จ้า อากาศหนาวหลาย เบิ่งเนี่ยเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บอยู่ใดเพื่อนๆ จ้า แต่ว่าคือว่าเก็บไปแล้วบ่กิน ดาก็บ่อยากเก็บ เป็นการทำลายธรรมชาติเนาะจ้ะ แต่ว่าอันกะปีที่แล้วกินสองสามเที่ยวเนาะจ้ะ ปีนี้ก็เลยบ่เก็บเนาะ เนี่ยต้นอ่อนๆ เพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะ ที่เพิ่นกำลังเกิดเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ กำลังเกิดเนาะ เนี่ยก็อันเกิดสูงแล้วเนาะจ้ะ เครื่องบินก็มาเด้อจ้ะ เข้าป่ายามใดเครื่องบินมายามนั้นเขามาตรวจ <laughs> บ่เล่นเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ บ่เล่น บ่เล่น เนี่ยต้นนี้ก็สูง ขออนุญาตหักให้เพื่อนๆ ฟังเด้อจ้ะ จักต้นหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิหักเปาะๆ ดีๆ เด้เพื่อนๆ เนี่ย กรอบๆ เพื่อนๆ จ้ะ เนี่ย ปีนี้รู้สึกว่าเพิ่นกำลังงามแหมเพื่อนๆ เบิ่งในต้นนี้ขึ้นงามๆ เพื่อนๆ เนี่ย ขึ้นงามแหมเพื่อนๆ จ้า อาจสิเป็นเพราะว่าอันดาบ่มาหักเพิ่นเนาะ ปีกายนี่ดามาเก็บเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่ได้งามเนาะ ปีนี้เพิ่นบ่มีผู้ใดมาเก็บ เพิ่นก็เลยมีทางงามเนาะ อันอยู่บ้านนั่นนะ อันดาไปเอาสายพันธุ์ที่กินได้จากบ้านแม่ย่ามาเนาะจ้ะ พันธุ์ใหญ่เนาะ เอามาปลูก แต่ว่าดาบ่เก็บ ให้ป้อนให้เพิ่นใหญ่จักหลายปีซะก่อน ให้เพิ่นขยายพันธุ์หลายๆ ปี แล้วดาก็จั่งสิอันลองเก็บกินเบิ่งเนาะจ้ะ ไอ้ตอนนี้ก็ปลูกไว้ทำพันธุ์เนาะ บ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นปลูกไว้ทำพันธุ์ เนี่ยกอนี่เนาะเพื่อนๆ เบิ่งเนี่ย กอนี่ งามสาบลาบอยู่ อันป่านี่เป็นป่าสนอันขาว เอ้ย เฟิร์นขาวเนาะ จะเป็นป่าเฟิร์นขาวล่ะ ป่าหนึ่งอยู่ลึกเข้าไปจะเป็นเฟิร์นแดงเพื่อนๆ จ๋า แต่ว่ามื้อนี้ดาบ่มีเวลาไปอันป่าไอ้เฟิร์นแดง เพราะว่าดาต้องไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเตรียมตัวไปเฮ็ดงาน เบิ่งแน่เพื่อนๆ จ๋า อันนี้ ยอดอ้วมอ้ว อันอ้วๆ เนาะจ้ะ อ่อนๆ อ้วๆ เนาะ หากแม่นเพื่อนๆ จะเก็บไปกินก็จะเก็บลักษณะส่ำนี่เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นว่าคันมันเก็บไอ้เฟิร์นนั่นน่ะ อย่าเก็บ อย่าให้เพิ่นสูงเกินฟุตหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะ ให้เก็บต้นเพิ่นที่ยังอันน้อยๆ อ่อนๆ อยู่ เนี่ยก็อันเก็บได้อยู่ แต่ว่าเริ่มจะแก่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยส่ำนี่พอดีเพื่อนๆ จ๋า หาเก็บไปกินเนาะจ้ะ ส่ำนี่จะพอดีเลย เนี่ยอันก็แก่เกินไปแล้วเนาะ หากเป็นคนที่สิเก็บไปกินนี่เพิ่นก็เริ่มแตกใบแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เนี่ยส่ำนี่กำลังอันพอดีเนาะจ้ะ เก็บอ่อนๆ เก็บอ่อนๆ เนาะจ้ะ หลายๆ เพื่อนๆ หากแม่นจะเก็บนั่นน่ะ อันเป็นป่าไปเลยแถวนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าอันมื้อนี้ดาพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเนาะจ้ะ สูงแล้วเพื่อนๆ จ้ะ นี่เพิ่นก็สูงแล้วเนาะจ้ะ เอาไปปลูกได้อยู่เพื่อนๆ จ้ะ หากผู้ใดอันอยากปลูกเฟิร์นประดับบ้านเด้อจ้ะ เบิ่งแน่ว่าเพิ่นสมบูรณ์สมบูรณ์เด้อปีนี้ จักหน่อยก็แถวนี้ก็สิเต็มไปด้วยป่าเฟิร์นแล้วเพื่อนๆ เนี่ยกำลังเกิดเนาะ อันนี้คือป่าตำแยฝรั่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ กำลังเกิดเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นฮ้อมตั้งแต่เกิดเพิ่นบ่ทันงามเนาะจ้ะ อีกบ่ถึงเดือนเพิ่นก็สิงามเจ๋งเพ่งแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ แถวนี้งามงามปีกายนี่แม่ โอเคเนาะจ้ะ จั่งใดก็ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อจ้ะที่รับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ดาเด้อจ้ะ สิได้มีแฮงพาเพื่อนเลาะป่าเนาะจ้ะเนาะ กะจั่งใดกะเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ โชว์หัวละล้านจั่งซี้ละจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ โอเคเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ คลิปนี้สวัสดีจ้า